อนแจกแคนดี้อย่างละหนึ่งชุดครับ อย่างที่เห็น ที่กิจกรรมครับ ใครเข้ามาก็ได้ครับ ตอนนี้ จะเริ่มในอีก ห้า สี่ สาม สอง หวังว่าคงไม่ลงไปในนั้นเนาะ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ เริ่มที่บอลก่อน เอ่อ มันจะลื่นไหมวะ มันจะลื่นไหมทดสอบ ยืบมันลื่น ยิบเป่งละ ไม่เป็นไร เปลี่ยนก่อน อันนี้ก็อยากไป โอเค มันเป็นอะไรแปลกๆเออตรงนี้นี่ไม่ลื่นแน่นอน ไม่ลื่นแล้ว ไม่ลื่น ไม่ลื่น แจกแล้วนะ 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 แจกนะ แจกแล้วนะ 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 โดดเอานะ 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 โดดเอา จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด จึ๊ดจึ๊ด บอกคนที่ยังไม่เหลือคนยังไม่ลงครับ ผ่านไปแล้วสิบห้าลูกสิบลูก เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบลูก จะครึ่งทางแล้ว นิดนึง อีกนิดนึงจะครึ่งทางแล้ว จะครึ่งทางแล้ว นิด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  อ่ะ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  อ่ะ ชิบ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  ชิบชิบใครตาดีได้นะครับ ใครตาดีคนนั้นก็ได้ครับ กิจกรรมแบบนี้ บางคนก็โดดเลย โดดข้ามนี่นะจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว อีกยี่สิบลูก ยี่สิบลูกจะหมดละ จะหมดแล้วจะหมดแล้ว ยี่สิบสี่ลูก ยี่สิบสี่ลูกจะหมดแล้ว โดดครับโดด มีหน้าที่ต้องโดดต้องโดดก็โดดครับ <laughs> ได้ไม่ได้นี่อยู่ที่ความสามารถครับ ใครเร็วใครได้ครับกิจกรรมนี้ ห้ามห้ามโปเกมอนห้ามครับ ห้ามใช้โปเกมอนครับ ห้ามปามอนครับห้าม ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ อืม เดี๋ยว อ่าไม่ตกไม่ตก ชุด อืออืออือ เนี่ยเห็นไหมมันไม่ตก มันยังไงมันก็ไม่ตก จะหมดแล้วอีกแปดลูกแปดลูก แปดลูก แจกรัวๆแล้วกัน ต่อไปแคนดี้ โอ้โหเริ่มเยอะเริ่มเยอะ เออกระตุกกระตุกกระตุกดีจัง ให้เวลาพักหายใจให้เวลาพักหายใจ แคนดี้มันต้อง เพิ่มความเสี่ยงหน่อย เพิ่มระดับเพิ่มระดับ ห้าห้า สี่ครับสี่ สาม สองนะครับ หนึ่งนะครับ ศูนย์ครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า ทดสอบเป็นการทดสอบว่ามันจะไม่ตกลงไปแน่นอน อืมอ้าว มันตกว่ะ อันนี้มันตกว่ะ มันเพิ่มไหม ทดสอบก็ ชิป มันก็ยังตกอยู่ งั้นก็ ต้องโยนดีๆโยนดีๆโยนดีๆ โยนดีๆโยนดีๆ โยนดีๆ อ่ะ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 ห้ามตายโปเกมอนครับ จะเป็นรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ จึ๊บ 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 ผ่านไปแล้วสิบสี่ลูก เอ้ยสิบสี่อัน เสียวไหมเสียวเสียวไหมเสียวโคตรเสียวอ่ะ คนเล่นนี่โคตรเสียวอ่ะบอกตามตรง เฮ้ยเรา เราเราต้องเอาให้ครบ เอาให้ครบ เอาให้ครบมาลงเราเราต้องเอาใหม่ โยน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  ต้องโยนต้อง โยนแน่นโยนแน่น โยนแน่นโยนแน่น ด้านใครผมไม่รู้ครับไม่ได้ดูชื่อครับ ถ้าดูจากคลิปจะรู้เลยว่าไม่ได้ดูชื่อโยนโม่ ย่าตกไปแล้วหนึ่ง แล้วก็ อืม อืม ครึ่งทางแล้วครับครึ่งทางแล้ว อ๋อ มันลงตรงคนที่ไหนเรามันลงที่ว่าง เออ ห้ามบินครับห้ามบิน ห้ามบิน ตกตายใหม่เริ่มใหม่ครับห้ามบินครับ ใครได้เทพใครได้เทพแซลี่แซลี่ได้ครับ เฮ้ยเหลืออีกสามสิบเหลือ สามสิบ สามสิบชิ้น สามสิบชิ้นสุดท้ายยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง ยี่สิบ สิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้าโอ้ มีเรื่องด้วย สิบสี่ สาม สอง สิบเอ็ด สิบ อืมเพิ่มระดับเพิ่มระดับ เพิ่มอีกนิดดีกว่า เพิ่มอีกสักนิดดีกว่า อีกนิดอีกนิดอีกนิด หนึ่ง น่าสงสารจริงๆเลย กิจกรรมนี้ก็ จบแล้วครับจบแล้วเยอะ ตัวไม่มี จบแล้วจบแล้วยึดยึดยึดกิจกรรมแจกของ ตรงนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ